ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด อำนาจและความสุขสำราญในพรหมโลกนี้ ยาวนานนัก ทำให้เกิดความหลงผิดว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเที่ยงแท้แน่นอน ความจริงแล้ว สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา สรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุปัจจัย มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตาม ต้องได้รับผลของกรรมนั้น